มีเจ้าของร้านอาหารรายหนึ่งออกมาร้องขอความเป็นธรรมครับเพราะว่ามีกลุ่มนักเคลื่อนไหวทางการเมืองในพื้นที่เนี่ยเขาไปตรวจจับการจ้างแรงงานข้ามชาติแต่ว่าวิธีการเข้าไปตรวจจับเนี่ยรุนแรงเกินไปหรือเปล่าครับ
มา วัดมาเองเลย
ได้ค่ะ
ได้
วัดมาเองเลย
ได้ค่ะ
เรียกมาเลยเรียกมาเลย
อันนี้ลูกน้องหนู
ผมไม่ไว้ใจพวกเขาพี่ผมไม่ไว้ใจพวกเขาพี่
พี่จินหลบถ่าย
ไม่ไปกับพี่ไปกับพี่
ไม่เป็นไรค่ะไม่ไปเดี๋ยวหนูพาลูกน้องไปเองไม่ไป
ผมไม่ได้หนีผมไม่ไว้ใจกับพวกเขาผมเข้าใจไหม
เขาถ่ายรูปทำให้พวกหนูอาย
เนี่ยครับขับรถไล่กันจนมีลูกน้องถูกชนนะครับแล้วก็มันมีภาพจากกล้องวงจรปิดอีกจุดหนึ่งครับผู้ชมเห็นได้ว่าเนี่ยฮะ รถกระบะคันสีขาวขับออกมาจากจุดจอดในตลาดแห่งหนึ่งครับจากนั้นปรากฏว่าไปเฉี่ยวชนกับรถอีกคันหนึ่งจนมีปากเสียงกันเกิดขึ้นร้อนไปถึงตำรวจสภ.เมืองสมุทรสาครต้องมาเคลียร์ปัญหาเพราะว่าฝั่งคู่กรณีเนี่ยเป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองสุดท้ายใครผิดใครถูกก็ต้องไปว่ากันที่โรงพักนะครับคุณผู้ชม
ทีนี้ทางเจ้าของร้านอาหารซึ่งเป็นนายจ้างของแรงงานชาวเมียนมาก็นำเรื่องมาร้องขอความเป็นธรรมนะคะเพราะว่ากลุ่มคนที่เป็นคู่กรณีกลั่นแกล้งร้านของเธอสารพัดเธอบอกแบบนั้นค่ะรวมถึงเหตุการณ์ไล่ตรวจสอบลูกน้องของเธอจนต้องขับรถออกจากร้านทั้งที่เธอเนี่ยเป็นคนไทยและก็จ้างลูกน้องแรงงานเมียนมาก็จริงแต่ว่าจ้างมาอย่างถูกต้องตามกฎหมายไม่ใช่แรงงานเถื่อนอย่างที่ถูกเข้าใจค่ะ
คุณบอกว่าคุณช่วยเหลือประชาชนคนไทยแต่ว่าสำหรับหนูหนูก็คนไทยหนูได้รับความเดือดร้อนจากการที่กระทำของคุณตรงนี้หนูก็เลยจะออกมาพูดเป็นกระบอกเสียงหนึ่งที่หนูได้รับผลกระทบจริงๆจะออกมาพูดว่าสิ่งที่คุณทำมันไม่ถูกต้องและไม่โอเคกับหนูหนูได้รับผลยังไงหนูก็จะแจ้งความแล้วก็ดำเนินการตรงนั้นของหนูไปค่ะ
ทีนี้มีคำถามครับคุณผู้ชมว่าแรงงานจังหวัดเนี่ยมีการแต่งตั้งนักเคลื่อนไหวทางการเมืองให้เป็นคณะกรรมการในการไปตรวจสอบการพาแรงงานเข้ามาหรือไม่ทีมข่าวของเราก็ไปถามจากสำนักงานแรงงานจังหวัดสมุทรสาคร
ว่าไง
ยืนยันเสียงแข็งเลยนะไม่เคยแต่งตั้งหรือมอบอำนาจให้พลเรือนตรวจสอบแรงงานต่างชาติโดยพละการนะครับ
แล้วนี่มาจากไหนล่ะเนี่ย
ฮะแล้วที่ผ่านมาก็มีการประชุมหารือ 7-8 หน่วยงานแล้วก็น่าจะมีการไปแอบอ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยฝากเลยนะถ้าใครได้รับผลกระทบหรือว่าเดือดร้อนแบบนี้สามารถที่จะแจ้งไปยังแรงงานจังหวัดแล้วก็จะรายงานต่อกระทรวงแรงงานนะครับคุณผู้ชม มาจากไหนนะเคลื่อนไหวทางการเมืองในพื้นที่อ่ะ
ร้านค้าหรือลูกค้าอะไรเข้ามานะมันไม่มีอะไรนะครับที่นี่แล้วก็ทุกอย่างผมมีอะไรผมรับผิดชอบให้ผมก็เป็นเจ้าที่อยู่นะครับไม่มีปัญหานะครับ
ตอนนี้เอาไปเอาคนดูแลไปสองคน
จากกรณีที่โลกโซเชียลครับได้มีการแห่แชร์คลิปกลุ่มพ่อค้าชาวพม่าครับที่ได้มาทำการเปิดร้านจำหน่ายน้ำตาลสดหมักหรือน้ำตาลเมาภายในซอยเอกชัยบางบอน 64/7 อย่างไม่เกรงกลัวกฎหมายไทยพร้อมกับระบุข้อความว่านี่คือร้านพม่าที่เปิดขายน้ำตาลหมักหรือน้ำตาลเมาถ้าเป็นคนไทยโดนจับหากพม่าทำได้แล้วกฎหมายข้อไหนห้ามคนไทยทำพิกัดเอกชัยบางบอน 64/7 ตามที่เสนอข่าวไปก่อนหน้านี้ครับความคืบหน้าล่าสุดครับผู้ชมครับเมื่อวานนี้ครับเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.บางขุนเทียนร่วมกับเจ้าพนักงานสรรพสามิตครับบุกเข้าจับกุมตัวนายธงเยทูยาฟิลอายุ 34 ปีและนายทนคงนายอายุ 20 ปีแรงงานชาวเมียนมาในข้อหาเป็นบุคคลต่างด้าวประกอบอาชีพโดยไม่ได้รับอนุญาตพร้อมของกลางเป็นน้ำเมากว่า 200 ลิตรภายในร้านค้าไม่มีชื่อซอยเอกชัย 64/7 แขวงบางพรานเขตบางบอนกรุงเทพมหานคร
มันกลิ่นเหมือนสาโทนะ
ใช่ครับมันหมักแหละครับแต่คราวนี้ผมว่าเดี๋ยว กล้องยกไปที่สน.ครับแล้วเดี๋ยวพี่ทำเรื่องให้ผมแล้วผมจะเอาตัวอย่างนี้ไปวิเคราะห์แล้วก็ เพราะมันต้องให้ผลวิเคราะห์ออกมาก่อน
ตอนนี้เอาไปเอาคนดูแลไปสองคน ก็เดี๋ยวไปตั้งถามมันถ้าเป็นคนไทยก็เรียกมาแล้ว ก็เดี๋ยวถ่าย คนยกไหว เอาไปหมด ทั้งหมดใช่ไหม
นี่มันถัง
มันกลิ่นเหมือนสาโทนะปริมาณแอลกอฮอล์
ใช่ครับมันคือหมักแหละครับแต่คราวนี้ผมว่าเดี๋ยวกล้องยกไปที่สน.ครับแล้วเดี๋ยวพี่ทำเรื่องให้ผมแล้วผมจะเอาตัวอย่างนี้ไปวิเคราะห์แล้วก็ เพราะมันต้องให้ผลวิเคราะห์ออกมาก่อน
แล้วมีฝาปิดไหม มีฝาปิดไหม
มีครับมี
แล้วก็ในคลิปมันด่ามันนะหมามาเก็บตังค์
รู้ไม่ต้องพูด
ตรง ที่นี้ตรง
เดี๋ยวผมต้องแดงแต่ละเอาตัวอย่าง
ล่าสุดผมมีข้อมูลดิบๆมากๆเลยอยู่ในมือถือเครื่องนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของไอ้หนุ่มหน้าประจวดหัวปลาดุกอะ ไอ้หนุ่มหน้าประจวดหัวปลาดุก นะครับมันมีหมายจับและมันมีแบ็คลิสต์มาตั้งนานแล้วนะไอ้ต่างด้าวนั้นน่ะ และมันอยู่ในประเทศไทยได้อย่างไรเดี๋ยวจะเอาข้อมูลนี้ไปให้กับสน.บางขุนเทียนนะครับ และก็ให้เขาออกหมายจับมันอีกรอบหนึ่งและก็นายจ้างมันนะครับจ้างแรงงานต่างด้าวที่ผิดกฎหมาย เดี๋ยวจะเอามันอีกล่อมันอีก มันไปให้ข่าวในช่อง7ให้ข่าวเท็จอีกล่อมันอีก เดี๋ยวจะล่อมันอีก นะแล้วแม่งไปอ้างบอกว่าเราอะไปอ้าง แรงงานจังหวัดสมุทรสาครทำให้เขาเสื่อมเสียชื่อเสียงกูก็จะล่อมันอีกกูไม่เคยไปอ้าง หาย นี่แม่งวันนี้โมโหมากเลยแต่แม่งทำงานอยู่ไงเลยไลฟ์ไม่ได้ไงพอดีเห็นพี่ดำไลฟ์ขออนุญาตใช้ไลฟ์พี่ดำหน่อยแล้วกัน
พี่เต้ เราได้ ข้อมูลมาอีกอันนึงด้วยล่ะเกี่ยวกับ
ว่า
ที่มันเอาไปออกอ่ะ
เรื่องอะไรนะ
เกี่ยวกับนักข่าวที่มาเอาข่าวไปออกอ่ะเราได้อะไรดีๆมาเด็ดๆอันนึงด้วยแหละเดี๋ยวไว้ค่อยบอกหลังบ้านนะ
นักข่าวคนนั้นเหรอ จ่ายเงินใช่ไหม จ่ายเงิน 3,000 บาทใช่ไหม โธ่ไอ้เหี้ยนักข่าวอย่างนั้นกูไม่ได้ดูถูกนะ นี่กูคุยกับบก.ข่าวช่อง7เมื่อกี้เดี๋ยวเขาจะออกข่าวลงใหม่ ไอ้สัสมึงไปเอานักข่าวจ้าง 3,000 บาทเขียนข่าวนักข่าวท้องถิ่นไอ้เหี้ย แล้วมึงก็ส่งช่องนี่กูมีนักข่าวเป็นสิบสิบช่องไอ้สัตว์ ถ้ากูอยากจะออกข่าวกูก็ลงข่าวได้แต่กูไม่อยากออก โธ่ไอ้นักข่าวกระจอกหมอกหมอยเอ้ย แม่ง
ใจเย็นๆเดี๋ยวปลิว
อุ้ยแม่งเตือนแดงแล้ว อ๋อไม่ได้เตือนผมช่องพี่ดำไม่ใช่ช่องผม อ๋อแต่นี่ช่องผมผมเป็นคนพูด
ไม่เป็นไรกล้อง
ไม่พี่รู้อยู่แล้วว่ามันไปเอานักข่าวจากไหนมาพี่รู้อยู่แล้วอันเนี้ยพี่รู้อยู่แล้วเพราะแต่ก่อนน่ะนักข่าวพวกเนี้ยเรามีคอนแทคกันหมดพี่รู้จักและเมื่อกี้พี่คุยกับบก.ช่อง7เรียบร้อยแล้ว และบก.ช่อง7จะเอาคลิปข่าวของพี่อีทอะ ตัดไปให้เขาช่วงหนึ่ง3 นาทีกว่าๆเอาไปให้เขาดูเราไม่ได้ไปทำอะไรพวกมันแล้วมันขับรถหนีเราทำไมถ้ามันถูกต้อง
ใช่ถูกต้อง
อันนี้คือข้อมูลข้อเท็จจริงส่วนเดี๋ยวเราจะไปแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมเดี๋ยวให้โอเป็นแจ้งนะครับมาตรา64นะครับซ่อนเร้นอำพราง เราเล่นมันอีกและเดี๋ยวมันมีหมายจับอยู่ด้วยนะรู้ไหม ไอ้หน้าประจวบมันมีหมายจับนะ และศาลผลักดันออกนอกประเทศไปแล้วนะแล้วมันเข้ามาได้ยังไงเอางานนี้หวานเจี๊ยบอ่ะเยี่ยตม ต้องรับผิดชอบ บอกเรื่องนี้กูไปฟ้องผบ.ตร.อีกอ่ะเดี๋ยวกูไปอีกกูไปสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ผมหาข้อมูลผมแม่งไม่ใช่พูดมั่วๆเดี๋ยวผมจะเอาลงเรื่อยๆและเดี๋ยวถ้าเกิดรายการเขาบอกว่ารายการถกไม่เถียงจะขอเรียกผมไปขึ้นไปพูดเดี๋ยวผมจะไปรายการถกไม่เถียงแล้วผมจะเอาผู้เสียหายทั้งหมด ที่ไอ้รูปหล่อนั่นน่ะมันไปหลอกเงินเขา